เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างอุโบสถวัดใหม่เจริญสุขหรือวัดสะเตยตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องด้วยทางวัดใหม่เจริญสุขได้ทำการก่อสร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลังแต่ยังไม่แล้วเสร็จเพราะยังขาดทุนทรัพย์และจตุปัจจัยในการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ทางวัดจึงได้ขอมาบอกบุญให้ญาติโยมทุกๆท่านร่วมบุญสมทบทุนร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์เพื่อจะได้ใช้ในศาสนกิจของสงฆ์ต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พระอธิการเนียมอตินันโทเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญสุขโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด สาม เก้า ได้ทุกวันหรือสมทบทุนได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี หนึ่ง เก้า สี่ แปด สอง ห้า หนึ่ง แปด สี่ แปด ชื่อบัญชีวัดใหม่เจริญสุขเพื่อสร้างอุโบสถบุญมากล้นกุศลมากมีร่วมบุญสร้างโบสถ์ครั้งนี้โชคดีทุกท่านเทอญ
ผลบุญธรรมจะน้อมนำตราตรึง ส่งไป